ครับมันสวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยนี้ดีนะ แรงจริง
ก็จริงๆเป็นภาพที่เรามองว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่า คือเรามองโมเมนตัมตัวตลาดไทยน่าจะแข็งกว่าฝั่ง developed market นะครับการที่ส่งเรื่องตัวค่าเงินบาทแข็งค่านะครับจิตวิทยาบวกอยู่ แล้วก็จริงๆแล้ว เรื่องตัวภาพรวมตัวต่างประเทศเองเนี่ยนะครับมันเป็นจิตวิทยาลบก็จริงนะครับแต่น้ำหนักตัวนักลงทุนต่างชาติต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้มันน้อยลงนะครับพี่ม่อน ฉะนั้นโดยรวมแล้วโมเมนตัมตลาดก็จะเป็นการสร้างฐานอยู่นะครับวันพรุ่งนี้จริงๆคิดว่า
ค่ะ
ตลาดหลักเริ่มกลับมาเปิดกัน เรื่องมูลค่าซื้อขายน่าจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับมูลค่ามูลค่าซื้อขายของไทยน่าจะมากกว่า
ค่ะ
ระดับ สามหมื่น ล้านแล้วนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดเริ่มมีโมเมนตัมมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับภาพตลาดวันพรุ่งนี้ก็แนวรับเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองเก้าสี่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองเก้าหนึ่งนะครับต้านบนก็ดูเหมือนเดิมเลยครับหนึ่งสามหนึ่งสามกับหนึ่งสาม หนึ่งแปดนะครับเรายังให้น้ำหนักตลาดเป็นการ sideway up ขึ้นมาอยู่ครับ
อ่า นะ ฝั่งโนมูระมองทางขึ้นนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าขายออกล่ะ
เอ่อจุดที่ผมมองตลาดจะเป็น negative นะครับถ้าหลุดก็
ค่ะ
ให้ขายทำกำไรออกมานะครับบางส่วนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็คือถ้าหลุดหนึ่งสองแปดเจ็ดนะครับ
อ๋อ ตรงนั้นนะ
ครับผมถ้าหลุดหนึ่งสองแปดเจ็ดผมว่าเฮ้ยเรามีกำไรตัวไหนเรา
อืม
take มาบ้างดีกว่านะครับผม
ค่ะ
ส่วนรายตัวต้องดูดูเป็นรายตัวไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้ดัชนีเป็นจุดในการลด
อืม อืม
position น้ำหนักการลงทุนก็ให้ดูตรงนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้รายกลุ่ม กลุ่มไหนที่จะนำตลาดในรอบนี้
ก็เหมือนเดิมพี่ม่อนเรายังมองแบงก์กับกลุ่มออยเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ
ครับกลุ่มแบงก์ก็ ยังเป็นตัว เอส ซี บี ตัว lead อยู่นะครับ
เอสซี บี
ครับผม
ค่ะ
จริงๆสองวันนี้เป็นพักสวยแล้วนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
กำลังจะแกว่งตัวขึ้นรอบใหม่นะครับก็ยิงเหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานคืออยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้เขาลงมานะครับบริเวณใกล้ๆแนวรับเดิมอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ดึงขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับแล้วก็ดูเทรนกลับไปที่หนึ่งสามสี่นะครับกับหนึ่งสี่ศูนย์ เป็นกรอบในการเล่นรอบรอบนี้นะครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ เค ที บี อีกตัวใช่ป่ะ หรือเค-Bank
เค ทีบี จริงๆมันมันมันได้หลายตัวนะครับ เค ที บี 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 แอล แล้วก็ K-Bank นะครับ
สามตัวเลย
ก็จะเป็นสี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็น เอส ซี บี
ค่ะ
นะครับและรายการก็เล่น บี บี แอล นะครับ
อ๋อ ตามบีบีแอลอยู่
เค ทีบี K-Bank เนี่ยพอๆกันครับผมครับ
อืม
ครับกลุ่มน้ำมันก็จริงๆก็เทรนเนี่ยเมื่อวานราคาน้ำมันมาลงแรงนะกลางคืนนะครับแต่ระหว่างวันก็ยังแกว่งบวกจริงๆยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับปตทเหมือนเดิมดูแนวต้าน
แล้วพลัง ค่ะ อ่า
บริเวณ สองร้อยสี่สิบสี่นะครับผ่านได้นี่ก็จะเป็นเทรนที่เข้มแข็งขึ้นนะครับ
ค่ะสผ
ตอนนี้คือยังไม่หลุดเทรนนะครับแนวรับเขาอยู่ที่บริเวณสองร้อยสามสิบนะครับ
ค่ะ
สผ.ก็คล้ายคลึงกันนะครับเมื่อวาน เอ็กซ์ ดี ฟรีไปนะครับแนวรับก็อยู่ที่บริเวณ
ใช่
ห้าสิบหกจุดห้านะครับ
ห้าสิบหกจุดห้า
แล้วก็ ห้าสิบห้าบาทนะครับ
แล้วก็ ห้าสิบห้า บาท
ครับต้านต้านบนคือหกสิบนะครับผ่านได้ก็หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเราจะคาดหวังได้
หกสิบห้า เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
อืม ก็ก็ตอนนี้ก็เฉลี่ยเข้า
ครับ
เข้าลงทุนได้นะ
คือถ้า คือเล่น Big Cap ก็กลุ่มพวกนี้นะครับจะสลับกันตลาดแต่ต้องบอกว่า
อ่า
ตัวหุ้นน้ำมันเป็นเป็นลักษณะการเก็งกำไรครับต้องบอกเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นลงทุนเนี่ยแบงก์แบงก์เนี่ยอาจจะเป็นการซื้อลงทุนได้นะครับ
ค่ะ ขึ้นอาจจะขึ้นแรง ค่ะค่ะ
ครับเพราะน้ำมันเองผมไม่ได้มองราคาน้ำมันระยะยาวจะไปเยอะนะครับที่เราคุยกันก็คือหนึ่งเดือนข้างหน้าเรามองเบรนท์สามสิบแปดเหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็สองเดือนเนี่ยอยู่ที่
อืม
สี่สิบถึงสี่สิบห้า เหรียญคือมองแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังเป็นการเก็งกำไรก่อนครับ
ค่ะ อ่ะ หุ้นเอสล่ะใช่ไหม
ครับ ครับก็มาคุยกันตัว Better World Green นะครับ
ค่ะ
ที่คุยสืบเนื่องจากเมื่อวานวันนี้ก็ตีไฮขึ้นมานะครับจริงๆวันนี้คือระหว่างวันเขาเขาเล่นดีเรื่องหนึ่งก็คือมันมีการวนลงมานะพี่ม่อนเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันบริเวณหนึ่งหกห้าพอดี
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆยกระดับขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้ปิดที่ระดับไฮหนึ่งบาทเจ็ดสิบหกจริงๆก็ใกล้ๆจุดที่ผมคิดว่าเขาจะมาพักฐานแล้วแหละผมมองการพักฐานของเขาเนี่ยรอบนี้ขึ้นมาบาทแปดสิบถึงสองบาทกรอบเนี้ยนะครับ
อืม
น่าจะขึ้นมาพักฐานตรงนี้นะครับก็มูลค่าพื้นฐานเราให้ไว้ที่สองบาทห้าสิบก็ประเด็นหลักก็คือธุรกิจกำจัดขยะของเขาเนี่ยมันเป็นกึ่ง monopoly นะครับเขามี market share ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องตัว
อืม
margin เราจะเห็นเทรนด์ของการเติบโตต่อเนื่องเลยเพราะว่ามีอำนาจในการปรับเรื่องตัวราคาได้ค่อนข้างดีนะครับในแง่ตัวธุรกิจที่เป็นเฉพาะตัวการกำจัดขยะเนี่ยนะครับเราให้มูลค่าพื้นฐานไว้ที่สองบาทสิบนะครับก็โดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยโตที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดหวังได้ส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวกำไรโตขึ้นในปีหน้านะครับก็ตรงนั้นมีมูลค่าส่วนเพิ่มจากสองโรงนะครับโรงละแปดเมกะวัตต์เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ บาทรวมแล้วก็คือแฟร์สองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ยังมี potential upside จากตัวโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่จะได้ license ในอนาคตอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าดูอุตสาหกรรมขยะเองนะครับเรื่องตัวโรงไฟฟ้าขยะที่รัฐบาลกำลังเร่งด้วยเนี่ยน่าสนใจสำหรับตัว Better World Green นะครับ
เอ็ดไปเจอเขาเมื่อไหร่ถึงได้ข้อมูลมาเนี่ย
ครับ ไปเจอเขาเมื่อไหร่
อืม
ก็ผมเข้าไป company visit มาแหละครับก็ process ในการทำบทวิเคราะห์
โดยตรงเหรอเอ็ดไปเองเหรอ
เอาไปครับไปกับน้องครับ
อ๋อ
ไปกับน้อง analyst ครับผม
เหรอเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
บอกเรื่องอะไรครับบอกเรื่องราคาหุ้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
valuation เราประเมินครับ
บอกข้อมูลว่าจะทำได้อย่างนั้นอย่างนี้เหรอ
เอ่อคือจริงๆเราดูตอนแรกที่เราสนใจตัวนี้สนใจในเรื่องตัวธีมก่อน
ค่ะ
เนื่องจากว่ารัฐบาลกำลังเร่งผลักดันเรื่องตัวกฎหมายเรื่องตัวการจะต่อใบอนุญาตรองสี่เนี่ยนะครับตัวผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานในเรื่องการกำจัดขยะด้วยซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันบางภาคส่วนที่ยังไม่อยู่ในระบบนะครับฉะนั้นถ้ากฎหมายนี้ผลักดันออกมาเนี่ยนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการกำจัดขยะจะได้ประโยชน์เยอะอันนี้คือที่มาที่เราเข้าไปคุยนะครับ
โรงงาน อ๋อ บีดับเบิลยูจี อ๋ออ๋อค่ะ
พอเราเข้าไปคุยเนี่ยเออเราก็เห็นตัวสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขาหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะค่ะอ๋อ ก็ตัวนี้น่าจะทำได้ก่อนถ้ารัฐบาลออกกฎหมายมาใช่ไหมฮะ
ครับก็จริงๆ paper ฉบับเต็มก็ก็ต้องเป็นลูกค้าโนมูระพัฒนสินนะครับจะได้
อืม
paper ฉบับเต็มประมาณสิบกว่าหน้ามั้งนะครับ
อ๋อ โอ้โหอ่านเยอะเป็นลม เอาแบบเนื้อเนื้อพอ ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่
ครับ
อ่ะแล้วซีรีส์ H ล่ะคะ หรือซี
ตัวซี
ไอจะพูดอีกวันไหม
รีส์ H
ซี ไอ ให้พูดทุกวันเลย
สีเหมือนเดิมที่มันอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับค่อยๆแกว่งขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
การพักตัวลงมาพักได้นะนะครับ
อืม
แต่อย่าพักหลุดบริเวณสองบาทห้าสิบนะครับ
ค่ะ
เชื่อเป็นเทรนแกว่งขึ้นอยู่
อ่ะ อ่ะใครไม่ชงตามหุ้น
ครับ
S ต่อไป <chuckles>
ไม่อะไรครับชง
อ่า มีบางคนเขาบอกหุ้น S
อ๋อนะครับ
อ่ะ ต่อไปซีรีส์ S นะคะ
ครับ เอส ห้าสิบ Series H ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ในเทรนแกว่งตัวขึ้นอยู่ก็คงถือ long ต่อนะครับ ไม่หลุดบริเวณ แปดศูนย์สี่ เราก็ยังถือ long
อ๋อ แปดศูนย์สี่ ใช่ไหมฮะ
ครับ จริงๆเรายกจุดจุดล็อก profit หน้า long ขึ้นมาดีกว่านะครับ
ล็อก profit
เพราะว่า
ค่ะใช่
มันทำให้เพื่อนของการยก low ขึ้นมาเนี่ยไม่ควรย่อหลุดก็จุดยก low ก็คือบริเวณ แปดศูนย์หก นะครับ ไม่หลุด แปดศูนย์หก ถือ long ต่อได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้านบนดูที่ แปดสองสาม คือ แปดสองสาม เนี่ยผ่านได้เนี่ยนะครับ แปดสี่ศูนย์ เป้าหมายเราจะมีความเป็นไปได้สูง
โอ้ถ้าผ่านแล้วก็กอดกอดลองไปเลยเนาะโอเคกอดเลยกอดเลย
ก่อนเลยครับก่อนได้เลยครับก็จะขึ้นมาครับผม
ตายตายตายอ่ะต่อไปในส่วนของทองคำค่ะ ลงน่ะ
ทองคำก็เหมือนเหมือนที่เราคุยกันนะครับว่าจริงๆพันสอง
อยู่เฉย
ควรจะต้อง take กันใช่ไหมครับ
ๆอืมอืมอืม
แล้วก็ใครที่ยังคงกอด long อยู่เนี่ย ก็เราแนะนำว่าระดับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดต้องล็อกทั้งหมดนะครับผม
อืมถอยออกมาให้หมดเลยนะ
ครับเพราะจริงๆผมมองทองเนี่ย ตรงนี้มันมันตอบรับปัจจัยหนุนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมยังคงมองว่าสินทรัพย์เสี่ยงยังไม่ได้หมดรอบนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ทองคำไม่ควรจะขึ้นแรงกว่านี้ไปมากนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์เหมือนเดิม ถ้าเกิดใครจะดูเทรนด์ประกอบก็ หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ แต่ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันน่าจะ fully ระยะสั้นก็อาจจะ take ตามที่เราบอกก็ได้ครับ
ได้ได้ค่ะ
น่าลองครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ